กลางสายน้ำเงียบสงัดมีเสียงกระซิบจากบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน พอเธอก้าวเท้าเข้าไปน้ำกลับเย็นจนชาจนหัวใจแทบหยุดเต้น แล้วมือหนึ่งก็เอื้อมขึ้นมาจากใต้น้ำ นี่คือเรื่องของคำสาปแห่งสายน้ำ คำสาปที่ไม่มีใครเคยรอดกลับมาเล่าได้ คำสาปแห่งสายน้ำ สายน้ำเงียบสงัดในค่ำคืนนี้ หมอกบางลอยคลุ้งเหลือผิวน้ำเย็นเฉียบ กลิ่นดินเปียกชื้นแผ่กระจายไปทั่วป่า แสงจันทร์สะท้อนเป็นลอนเล็กๆบนผิวน้ำที่นิ่งผิดปกติ มินตราเดินช้าๆตามเสียงน้ำที่ไหลแผ่วเบา เธอรู้สึกถึงอากาศที่เย็นเยียบจนซึมเข้าสู่ผิวหนัง เสียงแมลงกลางคืนค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงขึ้นทุกขณะ ริมฝั่งน้ำมีรูปปั้นเก่าแก่ของหญิงสาวถือหม้อน้ำ ศิลาที่แตกบางส่วนเผยให้เห็นรอยดำคล้ายเลือดเก่า เธอยื่นมือไปแตะแต่ผิวหินกลับอุ่นราวกับมีชีวิต กระแสไฟแปลบปลาบแล่นผ่านปลายนิ้วของเธอ น้ำในลำธารเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เกิดคลื่นเล็กๆที่ม้วนตัวเข้าหาเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากใต้ผิวน้ำ ฟังคล้ายเสียงของใครบางคนที่กำลังร้องขอให้ช่วย มินตราถอยหลังแต่เท้ากลับจมลงในโคลนหนืด เธอมองลงไปเห็นเงาใบหน้าของตนเองบิดเบี้ยวในน้ำ แต่รอยยิ้มในเงานั้นไม่ใช่ของเธอ ริมฝีปากในเงาเริ่มขยับช้าๆ เสียงโห่ร้องแผ่วเบาดังออกมาจากสายน้ำ เย็นยะเยือกจนลมหายใจของเธอสะดุด น้ำในลำธารเริ่มมีสีเข้มขึ้นทีละน้อย กลิ่นคาวลอยขึ้นแตะปลายจมูกอย่างรุนแรง เธอพยายามดึงเท้าขึ้นแต่แรงบางอย่างรั้งไว้ ผิวน้ำแตกเป็นวงกลมราวกับมีสิ่งใต้น้ำกำลังเคลื่อนไหว มือสีซีดขาวโผล่ขึ้นมาจับข้อเท้าของเธอนั่น เลือดจากเล็บยาวของมันไหลลงผสมกับน้ำ เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ที่ก้องสะท้อนในหัวเธอ ชื่อของเธอถูกเรียกซ้ำๆด้วยเสียงที่แหบแห้ง ลมหายใจของมินตราสั่น แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งลอยอยู่ตรงกลางลำธาร ดวงตาของเธอเปิดกว้างแต่ไร้แววชีวิต ผมยาวดำสนิทลอยอยู่เหนือผิวน้ำราวกับงู มินตราจ้องมองเงานั้นและรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง น้ำเย็นเริ่มไหลย้อนกลับจากทิศทางเดิม แรงดึงดูดจากใต้ผิวน้ำรุนแรงขึ้นจนเธอล้มคว่ำ เธอพยายามตะโกนแต่เสียงกลับถูกกลืนหายไปกับสายน้ำ มือที่เย็นเฉียบอีกข้างหนึ่งแตะลงบนไหล่ของเธอจากด้านหลัง เธอหันกลับไปช้าๆ และเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยกำลังยิ้มให้เธอจากในความมืด มินตราชะงักค้าง ดวงตาของเธอสั่นระริกเมื่อเห็นใบหน้านั้นชัดเจนขึ้น มันคือใบหน้าของเธอเอง แต่ซีดขาวเหมือนศพที่จมน้ำมานานหลายวัน รอยยิ้มบนใบหน้านั้นกว้างขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ฟันของมันดำและเปื้อนคราบเลือด ดวงตาทั้งสองข้างมีเพียงโพรงว่างเปล่า แต่เธอกลับรู้สึกถึงสายตาที่จ้องลึกเข้าไปในจิตใจของตน มินตราก้าวถอยหลังทีละนิด แต่ทุกย่างก้าวยิ่งทำให้เธอจมลึกลงในน้ำ ผิวน้ำเย็นจัดจนเหมือนมีเข็มพันรอบขา เธอพยายามจะร้องแต่เสียงไม่ออก ใบหน้าที่อยู่ตรงหน้าเริ่มคืบเข้ามาใกล้ น้ำรอบตัวขุ่นขึ้นจนมองไม่เห็นฝั่ง เสียงหัวเราะแหบพร่าดังสะท้อนรอบตัว มันดังมาจากทุกทิศทางเหมือนสายน้ำเองกำลังหกเราะ เธอยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงกลับดังอยู่ข้างในหัว เสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นคำพูดที่ชัดเจน เจ้าก็เป็นของข้าแล้ว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก น้ำรอบตัวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม กลิ่นคาวแรงจนแทบหายใจไม่ออก มือที่เย็นจัดค่อยๆลากเธอลงไปช้าๆใต้ผิวน้ำ แสงจันทร์เหนือศีรษะค่อยๆจางหาย สายลมที่เคยพัดเบาๆกลับหยุดนิ่ง ทุกอย่างเงียบจนมีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ และเสียงของเธอที่ค่อยๆหายไปในสายน้ำ เงียบ มีเพียงผิวน้ำที่นิ่งสนิทราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ใต้น้ำนั้นกลับเต็มไปด้วยความมืดที่หนาแน่นและเย็นเยียบ มินตราลืมตาขึ้นในความมืดนั้น แสงจันทร์เลือนรางลอดผ่านน้ำลงมาเพียงเล็กน้อย รอบตัวมีเศษผมดำลอยวนอยู่ มันไม่ใช่ของเธอ เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ข้างหู อยู่กับข้าที่นี่ไม่มีความเจ็บปวด เธอพยายามว่ายขึ้นแต่แรงกดจากด้านล่างกลับดึงไว้ มือซีดขาวนับไม่ถ้วนโผล่ขึ้นมาจับแขนขาและไหล่ของเธอ ใบหน้าแต่ละใบลอยอยู่ในความมืด ดวงตาทั้งหมดจ้องมาที่เธอในเวลาเดียวกัน เลือดเริ่มไหลจากปลายนิ้วของเธอ ละลายหายไปกับกระแสน้ำสีแดงเข้ม เธออ้าปากพยายามร้องอีกครั้ง แต่น้ำกลับทะลักเข้าไปแทนเสียง ภาพในหัวเธอเริ่มบิดเบี้ยว เสียงหัวใจเริ่มช้าลง แต่ทันใดนั้นแสงบางอย่างส่องลงมาจากผิวน้ำด้านบน อบอุ่นต่างจากความหนาวรอบตัว มินตรายื่นมือขึ้นไปหาแสงนั้น แต่มือของเธอกลับทะลุผ่านเหมือนเงา ในขณะเดียวกันเสียงกระซิบกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ทุกใบหน้ารอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวร่างกายพวกมันสั่นสะท้าน สายน้ำหมุนวนแรงขึ้นจนกลายเป็นกระแสน้ำวนใหญ่ แรงดูดมหาศาลกำลังดึงทุกสิ่งลงสู่ก้นลึกของลำธาร มินตราหมุนคว้างในน้ำสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอยื่นมือออกไปคว้าแสงนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีมือหนึ่งยื่นลงมาจากผิวน้ำ มือที่อบอุ่นและเปล่งแสงอ่อนๆ เธอไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เธอรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยเพียงชั่วขณะเดียว มินตราค่อยๆเอื้อมมือไป นิ้วของเธอสั่นระริกเมื่อปลายนิ้วสัมผัสแสงนั้น ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง หัวใจของเธอกลับมาเต้นอีกครั้ง แต่ในชั่วขณะเดียวกัน เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้เท้าของเธอ เสียงเหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ขยับตัวในความมืด แรงสั่นสะเทือนทำให้สายน้ำแตกเป็นวงๆ มือที่เธอกำลังจับไว้เริ่มเย็นลง แสงที่อบอุ่นค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหม่น มินตรามองขึ้นไปอีกครั้ง และพบว่าใบหน้าที่อยู่เหนือผิวน้ำไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาคู่นั้นเป็นสีดำลึกไม่มีแสงสะท้อน ริมฝีปากบางยิ้มช้าๆก่อนจะพูดเสียงเบา ข้ารอเจ้ามานานมาก มินตราพยายามปล่อยมือแต่แรงบีบแน่นขึ้น เลือดเริ่มซึมออกจากข้อมือของเธอ ความเจ็บลั่นไปทั่วร่าง สายน้ำรอบตัวกลายเป็นสีคล้ำและข้นเหนียว เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบทิศทาง ร่างของเธอถูกกระชากลงอีกครั้งอย่างรุนแรง แสงทั้งหมดดับวูบ และในความมืดนั้นมีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ยังเต้นอยู่ ช้าและเบาลงทุกที ความมืดเข้าครอบคลุมทุกสิ่ง มินตราไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนอีกต่อไป ร่างของเธอลอยอยู่ท่ามกลางสายน้ำที่หนาวเย็นจนชา เสียงหัวใจที่เคยเต้นเริ่มกลายเป็นเสียงสะท้อนห่างไกล ทันใดนั้นแสงสีเขียวจางๆปรากฏขึ้นรอบตัว สายน้ำกลับนิ่งสนิทราวกับหยุดเวลา เธอเห็นภาพเงาของตัวเองมากมายลอยวนอยู่ แต่ละเงามีรอยยิ้มที่ต่างออกไปบางเงายิ้มอ่อนโยนบางเงายิ้มหยอก เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเธอ เจ้าจะอยู่ต่อไปหรือจะจบวงจรนี้เสียที มินตรากัดฟันแน่น เธอรู้ว่ามีบางอย่างในสายน้ำนี้ต้องการเธอ เธอพยายามว่ายหนีแต่ทุกทิศทางกลับพาเธอกลับมาที่เดิม แสงสีเขียวเข้มขึ้นกลายเป็นรูปร่างของหญิงสาวในชุดโบราณ เส้นผมยาวดำขลับลอยอยู่ในน้ำเหมือนเงาของควัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ ข้าถูกจองจำที่นี่เพราะเจ้าคนแรกที่ทรยศข้า เสียงนั้นดังสั่นสะเทือนในอกของมินตรา เธอสั่นหัวข้าไม่รู้จักเจ้า หญิงสาวคนนั้นยื่นมือมาจับแก้มของเธอเบาๆ แต่เจ้าคือเลือดของข้า ทันใดนั้นภาพความทรงจำแปลกประหลาดก็แล่นเข้ามาในหัวของมินตรา เธอเห็นหมู่บ้านโบราณริมแม่น้ำ เห็นหญิงสาวคนหนึ่งถูกโยนลงสายน้ำกลางคืนที่มีสายฝนตกหนัก เสียงร้องขอความเมตตาดังก้องอยู่ในหัว ก่อนที่สายน้ำจะกลืนร่างนั้นหายไปอย่างเงียบงัน และเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นคือคำสาปที่สะท้อนในห้วงน้ำ ใครที่มีเลือดของข้าจะต้องกลับมาในสายน้ำนี้อีกครั้ง มินตราตัวสั่น ภาพในหัวนั้นยังชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ เธอเห็นหญิงสาวคนนั้น ใบหน้าคล้ายเธอราวกับกระจกสะท้อน เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และเสียงคำสาปปะปนกันจนกลายเป็นเสียงเดียว สายน้ำรอบตัวเริ่มสั่นสะเทือน ฟองอากาศผุดขึ้นเป็นสายยาวจากก้นลึก หญิงสาวในชุดโบราณจ้องเธอด้วยสายตาแน่วแน่ เจ้าไม่อาจหนีได้ เพราะเลือดของเจ้าคือคำตอบ มินตราหายใจแรง หัวใจเต้นจนเจ็บ เธอพยายามจะลอยขึ้นแต่สายน้ำกลับแข็งราวกับผนังแก้ว ร่างของหญิงสาวเคลื่อนเข้ามาใกล้จนปลายนิ้วสัมผัสกัน ทันใดนั้นกระแสน้ำรอบตัวก็พลันแตกกระจาย แรงดันมหาศาลผลักทั้งคู่ให้ลอยแยกจากกัน มินตราหมุนตัวกลางน้ำมองขึ้นไปเห็นแสงจันทร์ลอดผ่านอีกครั้ง แสงนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด หญิงสาวอีกคนลอยนิ่งกลางกระแสน้ำ ดวงตาเปลี่ยนจากเศร้าเป็นเกรี้ยวกราด เสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงกรีดร้องก้องไปทั่วผืนน้ำ น้ำเริ่มไหลย้อนขึ้นเหลือต้นไม้ริมฝั่งสั่นสะเทือนราวกับมีชีวิต มินตรากุมหน้าอก เธอรู้สึกถึงบางอย่างในเลือดของตัวเองเริ่มเดือดพล่าน ร่างของเธอเริ่มเรืองแสงอ่อนๆจากภายใน เธอได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นจากหัวใจของตัวเอง เจ้าต้องเลือกปลดปล่อยหรือจมไปกับคำสาป เธอมองไปที่หญิงสาวคนนั้น แววตาของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ยังไม่เคยได้รับการให้อภัย สายน้ำรอบตัวกลายเป็นสีเทาเข้ม และในเงานั้นมินตราเห็นใบหน้าของตัวเองกำลังกลืนหายไปกับสายน้ำ มินตราพยายามกลั้นหายใจ หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก เธอรู้สึกถึงแรงบางอย่างภายในที่กำลังตื่นขึ้น เหมือนเสียงเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในเลือดเริ่มร้องเรียก หญิงสาวในชุดโบราณลอยเข้ามาใกล้อีกครั้ง น้ำรอบตัวนิ่งสนิท ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยประกายแห่งความแค้นและความเศร้า เจ้าคือสายเลือดสุดท้ายของข้า เจ้าต้องรับมันไว้ มินตราส่ายหน้า ข้าไม่ต้องการคำสาปของเจ้า เสียงของเธอสั่นแต่แน่วแน่ เธอยกมือขึ้นวางบนอกตัวเอง แสงสีทองเริ่มแผ่ออกจากฝ่ามือ สายน้ำสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เงามืดที่เคยวนรอบตัวแตกกระจายเป็นเศษแสงสีดำ หญิงสาวในชุดโบราณกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เจ้าไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร แสงจากมือของมินตราสว่างขึ้น มันแผ่ไปทั่วลำธารจนทุกหยดน้ำเปล่งประกาย เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่หลุดออกจากภายในร่าง เหมือนพันธนาการที่ถูกคลายออกช้าๆ แต่ทันใดนั้น เสียงระเบิดของน้ำดังขึ้นจากใต้พื้นลึก แรงดึงดูดมหาศาลเริ่มดูดทุกอย่างลงไปอีกครั้ง หญิงสาวในชุดโบราณยื่นมือออกมาหาเธอ หากเจ้าปลดปล่อยคำสาปนี้ข้าจะสูญสลายไปตลอดกาล มินตราจ้องเข้าไปในดวงตาคู่นั้น เธอเห็นทั้งความเจ็บปวดความโดดเดี่ยวและความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ สายน้ำหมุนวนรุนแรงจนแทบมองไม่เห็นสิ่งใด เสียงในหัวของเธอกระซิบอีกครั้ง เลือดของเจ้าสามารถชำระหรือทำลายทุกสิ่งได้ มินตรากำมือแน่น น้ำตาไหลท่ามกลางสายน้ำ และเธอตัดสินใจยกมือขึ้นสูงเหนือหัว พร้อมปล่อยให้แสงสุดท้ายในตัวเธอส่องผ่านสายน้ำที่กำลังเดือดพล่าน แสงสีทองจากร่างของมินตราพุ่งกระจายไปทั่วสายน้ำ ทุกหยดน้ำส่องแสงราวกับดาวนับพันที่หล่นลงมาจากท้องฟ้า เสียงกรีดร้องของหญิงสาวในชุดโบราณสั่นสะเทือนอยู่ในความมืด สายน้ำเริ่มเดือดพล่านเหมือนมีชีวิต แรงกระแทนทำให้มินตราลอยขึ้นสูง เธอมองเห็นเงาของหญิงสาวอีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้าของนางดูสงบลง รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นแทนที่ความโกรธ ข้ารอวันนี้มานานนัก เสียงของนางเบาราวกับกระซิบผ่านสายลม คำสาปจะสิ้นสุดหากมีผู้ที่ยอมให้อภัย มินตรากลั้นน้ำตา เธอรู้แล้วว่าคำสาปไม่ได้ต้องการการทำลาย แต่มันต้องการการให้อภัยที่ถูกลืมไปนานแสนนาน เธอพยักหน้าเบาๆและพูดช้าๆ ข้ายกโทษให้เจ้าและยกโทษให้ตนเองด้วย ทันใดนั้นสายน้ำที่ขุ่นมัวกลับใสสะอาด กลิ่นคาวและความหนาวหายไป เสียงแมลงและสายลมกลับมาอีกครั้ง แสงจันทร์ส่องลงมาบนผิวน้ำที่สงบนิ่ง หญิงสาวในชุดโบราณมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาใสไหลอาบแก้มของนาง ก่อนที่ร่างของนางจะค่อยๆสลายไปเป็นละอองแสง และหายไปในกระแสน้ำที่สงบงาม มินตราลอยนิ่งอยู่กลางลำธาร เธอมองเห็นเงาของตนเองในน้ำ เงานั้นยิ้มให้เธอด้วยสายตาอ่อนโยน แต่ทันใดนั้นแสงจันทร์สั่นไหวเบาๆ รอยคลื่นเล็กๆปรากฏขึ้นกลางผิวน้ำ และใต้เงานั้นมีบางสิ่งขยับช้าๆ เหมือนบางอย่างยังไม่จากไปทั้งหมด มินตราชะงักมองผิวน้ำที่เริ่มสั่นอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านต้นคอ เสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงหายใจดังมาจากใต้ผิวน้ำ เธอก้าวถอยหลังทีละน้อยดวงตาจ้องไปยังจุดที่คลื่นเริ่มก่อตัว ฟองอากาศผุดขึ้นช้าๆจากก้นน้ำ กลายเป็นวงกลมราวกับบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมา หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง แม้คำสาปดูเหมือนถูกปลดปล่อยไปแล้วแต่สายน้ำยังคงมีชีวิต แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำเป็นสีแดงเรื่อ เธอยกมือขึ้นแตะแสงนั้นและรู้สึกถึงความร้อนเผาเบา ทันใดนั้นเงาในน้ำขยับ มันไม่ใช่เงาของเธอ เงานั้นมีดวงตาเปิดกว้างและริมฝีปากที่เริ่มขยับ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของหญิงสาวในชุดโบราณ เจ้าปล่อยข้าไป แต่เจ้าลืมบางสิ่งไว้ในสายน้ำ มินตราขมวดคิ้ว ข้าลืมอะไร เธอถามเสียงเบา ผิวน้ำสั่นแรงขึ้น เงาในน้ำยกมือขึ้นและในมือของมันมีวัตถุบางอย่างส่องแสงจางๆ มันคือจี้เงินเก่าแก่รูปหยดน้ำ จี้นั้นมีสัญลักษณ์เดียวกับที่สลักไว้บนรูปปั้นหญิงสาวริมน้ำเมื่อหลายวันก่อน หัวใจของมินตราเต้นแรงจนเจ็บ เพราะเธอจำได้ว่าเคยเห็นจี้นี้ในฝัน ฝันที่จบลงทุกครั้งด้วยเสียงเรียกจากสายน้ำ เธอค่อยๆยื่นมือเข้าไปใกล้ผิวน้ำ ปลายนิ้วสัมผัสผิวน้ำที่เย็นจัด แต่ก่อนที่เธอจะคว้าวัตถุนั้นได้ มือซีดขาวอีกข้างหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาจับมือของเธอไว้แน่น เธอเงยหน้าขึ้น และเห็นดวงตาสีดำคู่นั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่สายตาแห่งความแค้น มันคือสายตาที่ต้องการบางอย่างจากเธอ มินตรานิ่งงัน ความเย็นจากมือซีดนั้นซึมเข้าสู่ผิวของเธอ ดวงตาสีดำลึกมองตรงมาราวกับกำลังสื่อบางสิ่งที่คำพูดไม่อาจบอกได้ เสียงของสายน้ำเงียบลงจนเธอได้ยินเพียงเสียงหกใจของตัวเอง หญิงสาวในเงาน้ำพูดช้าๆ ข้าไม่ได้ต้องการชีวิตของเจ้าอีกต่อไป ข้าเพียงต้องการให้เจ้าจำ จำ มินตราพึมพำ ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว เธอเห็นหมู่บ้านเก่าเห็นสายน้ำเดียวกันนี้แต่สวยงามและอบอุ่นกว่าที่เป็นอยู่ หญิงสาวในชุดโบราณนั่งอยู่ริมฝั่งยิ้มให้เด็กหญิงคนหนึ่งที่มีผมยาวและดวงตาเหมือนเธอ มินตรา เสียงในความทรงจำนั้นเอ่ยชื่อเธอเบาๆ เธอเห็นตัวเองในอดีต เด็กหญิงที่หัวเราะท่ามกลางแสงแดดและเสียงน้ำไหล และหญิงสาวคนนั้นคือแม่ของเธอในชาติก่อน มินตรารู้สึกถึงบางสิ่งอุ่นซึ่งในอก เจ้าคือข้าในอดีตเธอกระซิบ หญิงสาวในเงาน้ำพยักหน้า คำสาปเกิดจากการที่เจ้าลืมรักนั้นไปเมื่อเจ้าปล่อยข้าเจ้าก็ได้ปลดปล่อยตนเอง น้ำตาไหลจากดวงตาของมินตรา เธอก้มลงแตะตี้เงินที่ยังลอยอยู่บนผิวน้ำ ทันใดนั้นแสงสีเงินสว่างขึ้นจากตี้ กระจายเป็นลวดลายคล้ายเกล็ดน้ำที่หมุนวนรอบตัว หญิงสาวในเงาน้ำเริ่มเลือนหาย รอยยิ้มสุดท้ายของนางเต็มไปด้วยความสงบ เสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบาราวกับลม จงอย่าลืมอีกเลย เพราะสายน้ำจำได้เสมอ แสงทั้งหมดค่อยๆจางลง ผิวน้ำกลับมาเงียบสงัดและใสสะอาด จี้เงินหล่นลงในฝ่ามือของมินตรา และในกระแสน้ำที่สงบนั้นเธอเห็นเพียงเงาของตัวเอง เงาที่กำลังยิ้มกลับมาอย่างสงบ มินตรายืนนิ่งอยู่ริมฝั่งน้ำ สายลมเย็นพัดผ่านเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆราวกับเสียงกระซิบจากอดีตกาล เธอมองลงไปในสายน้ำที่บัดนี้ใสสะอาด ไม่มีร่องรอยของเงาดำไม่มีความเย็นแปลกประหลาดอีกต่อไป มีเพียงความสงบและแสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ยามเช้า มินตรายกมือแตะตี้เงินที่ห้อยอยู่บนคอ จี้นั้นอุ่นราวกับมีชีวิต เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก ความรู้สึกของความกลัวความสับสนและความเศร้าค่อยๆละลายหายไป เสียงสายน้ำไหลอย่างอ่อนโยนเหมือนเสียงเพลงที่เธอเคยได้ยินในฝัน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เธอก้าวออกจากริมฝั่งเดินกลับไปบนทางดินที่ทอดยาวสู่แสงอาทิตย์ เบื้องหลังเงาของหญิงสาวในชุดโบราณปรากฏเพียงชั่วครู่ ก่อนจะจางหายไปพร้อมกับละอองน้ำที่ปลิวตามลม มินตราหันกลับมามองอีกครั้ง เธอกล่าวเบาๆด้วยเสียงที่มั่นคง ข้าจะไม่ลืมอีกต่อไป สายน้ำแวววาวราวกับตอบรับ และในความเงียบสงบของเช้าวันนั้น คำสาปแห่งสายน้ำได้สิ้นสุดลงอย่างสง่างาม เหลือไว้เพียงตำนานของความทรงจำและการให้อภัย